ความเพียรพยายามเท่านั้น จะทำให้เราเข้าถึงฝั่งแห่งใจหยุดนิ่ง แม้วันนี้จะมืดตื้อมืดมิด แต่ก็ยังสามารถเข้าถึงธรรมได้เหมือนกัน ความมืด ไม่เคยเกินสิบสองชั่วโมงต่อวัน แล้วดวงตะวันก็จะสาดแสงเงินแสงทอง ขจัดความมืดให้หมดไป แสงแห่งธรรมภายในก็เช่นเดียวกัน สักวันหนึ่งเมื่อใจเราบริสุทธิ์ หยุดนิ่งถูกส่วนเข้า แสงสว่างแห่งความบริสุทธิ์ก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาเอง พอแสงสว่างเกิด เดี๋ยวภาพก็จะตามมา สิ่งเหล่านี้นะมีอยู่แล้วไม่ต้องไปแสวงหา ถ้าทำให้ถูกวิธี คือหยุดนิ่งเฉย อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเรื่อยไป โดยไม่คำนึงถึงเวลา เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ได้เข้าถึงพระธรรมกาย เราก็จะได้เห็นแผนผังของชีวิต สิ่งที่เป็นความลับก็จะถูกเปิดเผยออกมา แล้วเราก็จะเป็นผู้ รู้แจ้งโลกไปตามความเป็นจริง โดยไม่มีอะไรมาปิดบังได้เลย ฉะนั้นน่ะ อย่าได้ท้อแท้ท้อถอย ในการทำความเพียรกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในศีลวะเถรคาถา ความว่า คนพาล ผู้ไม่มั่นคงอยู่ในศีลทั้งหลาย ย่อมได้รับการนินทา ขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้ว ย่อมได้รับทุกข์โทมนัส ในอบายภูมิ และในที่ทุกสถาน ส่วนผู้มีปัญญา มั่นคงอยู่ได้ดีในศีลทั้งหลาย ย่อมได้รับเกียรติคุณ ขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ครั้นตายไปแล้ว ก็ได้รับความสุข โสมนัสในสวรรค์ เป็นผู้มีใจชื่นบาน ในที่ทุกสถาน ศีลเท่านั้นน่ะเป็นยอด ส่วนผู้มีปัญญา เป็นผู้สูงสุดในโลก ผู้มีทั้งศีลและปัญญา จึงมีชัยชนะ ในหมู่มนุษย์และเทวา พระบรมศาสดา ทรงย้ำเตือนเหล่าภิกษุสาวก เป็นประจำว่า ตราบใดที่ยังไม่สามารถ ทำพระนิพพานให้แจ้งได้ ชีวิตของเรานั้น จะยังไม่สิ้นสุดลงที่เชิงตะกอนเพียงอย่างเดียว แต่ยังข้องเกี่ยวถึงปรโลกอีกด้วย เมื่อจะสอนสั่งเหล่าพุทธบริษัท ก็ไม่ได้สอนเฉพาะ ในเรื่องการทำมาหากิน หรือ เรื่องธุรกิจ อันจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม พุทธองค์กลับทรงเน้น เรื่องจิตใจมากกว่า ทรงสอนให้พุทธศาสนิกชน เป็นผู้มีศีลมีธรรม สอนให้ละชั่ว ทำดี และทำใจให้ผ่องใส พระองค์ทรงนำศีลมาตรัสสอนเหล่าเวไนยสัตว์ ทุกชนชั้น ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ พ่อค้านักธุรกิจ ชาวไร่ชาวนา รวมไปถึงคนขอทานทั้งหลาย ทรงย้ำว่า ศีลเท่านั้น เป็นเครื่องประกันชีวิต และประกันภายในสังสารวัฏได้ดีที่สุด ศีลห้าเท่านั้นที่จะทำให้คนทั้งโลก อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ละโลกแล้วก็มีสุคติเป็นที่ไป ถ้าหาก รักษาศีลได้ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีล จะนำไปสู่การมีสมาธิที่ตั้งมั่น สมาธิที่ตั้งมั่น นำไปสู่การรู้แจ้งภายใน หรือแม้รักษาศีลเพียงอย่างเดียว ศีลก็ยังตามรักษา ให้เป็นที่ยอมรับของทุกคนในสังคม ศีลเป็นมาตรฐาน วัดความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ผู้ที่รักษาศีลได้ดีแล้ว จึงได้ชื่อว่า ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสติและปัญญา ทำให้เป็นผู้องอาจ ในท่ามกลางสมาคม ของนักปราชญ์บัณฑิต แม้พราหมณ์ผู้เคร่งครัด ในลัทธิของตนเอง ก็ยังยอมรับว่าการจะเป็นพราหมณ์ที่สมบูรณ์ได้นั้น ต้องเพียบพร้อมไปด้วยคุณคือศีลนี่แหละ ในสมัยพุทธกาล ที่เมืองจำปา ซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนพลเมือง อยู่อาศัยกันอย่างหนาแน่น ทุกคนมีความสุข อยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าเมือง ซึ่งเป็นพราหมณ์ ชื่อว่าโสนทันดะ วันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหมู่ภิกษุสงฆ์ ได้เสด็จจาริกผ่านมาที่เมืองนี้ พราหมณ์เจ้าเมือง จึงพาคณะพราหมณ์หมู่ใหญ่ พร้อมกับมหาชน เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ขณะโสนทันดพราหมณ์เดินทางไป ใกล้จะถึงที่ประทับ ก็วิตกกังวลว่า ถ้าเราเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วทูลถามปัญหา ที่ไม่เหมาะไม่ควร พระองค์ก็จะตรัสทักท้วงขึ้นมา ทำให้เราต้องอับอายขายหน้าชาวเมือง หรือถ้าหากพระองค์ จะตรัสถามคำถามบางอย่างกับเรา แล้วเราทูลตอบไม่ได้ พระองค์ก็จะทรงตำหนิเราต่อหน้าชาวเมือง ทำให้เราต้องได้รับความอับอาย และเป็นที่ดูถูก ดูหมิ่นของชาวเมืองมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าหากเราจะขอตัวกลับซะตอนนี้ คนอื่นก็จะตำหนิได้ว่า เราเป็นคนโลเล ไม่มีความกล้าหาญ จึงอธิษฐานในใจว่า ขอให้พระองค์ตรัสถามปัญหา ที่เราเคยเรียนรู้มาอย่างดีแล้วด้วยเถิด แม้พระบรมศาสดาเอง ก็ทรงทราบถึงความวิตกกังวลของพราหมณ์ โดยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ เมื่อพราหมณ์มาถึง จึงตรัสถามว่า พราหมณ์ คนทั่วไปจะต้องมีคุณสมบัติกี่ข้อ อะไรบ้าง ท่านถึงจะเรียกเขาว่าเป็นพราหมณ์ โสนทันดพราหมณ์ฟังคำถามแล้ว ก็โล่งอก จึงทูลตอบด้วยความมั่นอกมั่นใจว่า ผู้ที่เป็นพราหมณ์ จะต้อง ประกอบไปด้วยคุณสมบัติห้าประการคือ มีชาติบริสุทธิ์ หมายถึงว่า ตลอดเจ็ดชั่วอายุคน จะต้องสืบเชื้อสายมาจากพราหมณ์เท่านั้น และมีความรู้ดี ท่องจำคัมภีร์ไตรเพท ได้ถูกต้องสมบูรณ์ ทั้งยังต้องมีรูปงาม ผิวพรรณผ่องใส น่าดู น่าชม เป็นผู้รักษาศีลบริสุทธิ์ และข้อสุดท้ายจะต้องเป็นบัณฑิต มีปัญญา พระบรมศาสดาตรัสถามอีกว่า คุณสมบัติทั้งห้าข้อนี้ ท่านพอจะลดลงสักข้อได้หรือเปล่า โดยที่ท่านก็ยังเรียกเขาว่าเป็นพราหมณ์อยู่เหมือนเดิม พราหมณ์ทูลตอบว่า ได้พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์สามารถ ตัดเรื่องผิวพรรณรูปลักษณ์ภายนอกออกไปได้ แต่จากนั้นท่านจะตัดออกอีกสักข้อได้ไหม ได้พระเจ้าค่ะ ตัดเรื่องการท่องมนต์ออก ก็ยังเรียกได้ว่าเป็นพราหมณ์เหมือนกัน ถ้าจะตัดออกอีกให้เหลือสองข้อเท่านั้น จะทำได้ไหม ถ้าลดเรื่องชาติกำเนิดก็ยังเรียกว่าพราหมณ์พระเจ้าค่ะ เมื่อโสนทันตพราหมณ์ ลดคุณสมบัติของพราหมณ์ลงเหลือเพียงสองข้อ พวกพราหมณ์ในมาด้วยกันก็กล่าวห้ามอื้ออึงไปทั่วว่า ถ้าหากท่านลดคุณสมบัติข้อนี้ จะเป็นการเปิดโอกาส ให้พระสมณโคดมได้ช่อง รุกรานเอาได้นะ โสนทันตพราหมณ์ ไม่ใส่ใจกับคำทัดทานเหล่านั้น ได้กล่าวโต้กลับไปว่า พวกท่านเห็นอังคกะมานพ หลานของเรา ที่นั่งรวมประชุมในสถานที่แห่งนี้ไหม เขาเป็นผู้มีผิวพรรณดี รูปร่างงดงาม ท่องจำมนต์ก็เก่ง ไม่มีตกไม่มีหล่น ทุกตัวอักษรจำได้หมด มารดาบิดาสืบเชื้อสายจากตระกูลพราหมณ์ ตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ แต่ยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มน้ำเมา โดยที่ผิวพรรณมนชาติไม่อาจช่วยอะไรได้ แต่เมื่อใดก็ตาม พราหมณ์เป็นผู้มีศีลมีปัญญา มีคุณสมบัติสองข้อนี้ จึงจะถือได้ว่า เป็นพราหมณ์โดยสมบูรณ์ และสามารถเรียกตัวเองว่าเป็นพราหมณ์อย่างภาคภูมิใจ พระบรมศาสดาสดับคำของโสนทันตพราหมณ์แล้ว ตรัสถามต่อไปว่า คุณสมบัติของพราหมณ์ ถ้าตัดได้เหลือเพียงข้อเดียว ท่านว่าสามารถตัดออกได้หรือเปล่า คราวนี้พราหมณ์ทูลปฏิเสธว่า ศีลปัญญาสองข้อนี้ ข้าพระองค์ไม่สามารถจะลดลงได้อีกแล้ว เพราะว่าศีล มีในบุคคลใด ปัญญาก็มีในบุคคลนั้น ปัญญามีในบุคคลใด ศีลก็มีในบุคคลนั้น ปัญญาเป็นของผู้มีศีล ศีลเป็นของผู้มีปัญญา ศีลย่อมชำระปัญญาให้บริสุทธิ์ ปัญญาก็ชำระศีลให้บริสุทธิ์ได้เช่นกัน เหมือนกันใช้ล้างมือ ใช้เท้าล้างเท้า ใช้มือล้างมือ ศีลกับปัญญาเป็นยอดในโลก เห็นไหมจ๊ะ แม้บัณฑิตนักปราชญ์ในศาสนาอื่นก็ยังยืนยันว่า ผู้ที่จะได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดี จะต้องเป็นผู้ที่มีศีล คนมีศีลก็คือคนมีปัญญา ถ้าไม่มีศีลยังไม่ชื่อว่ามีปัญญา ซึ่งพวกเราฟังแล้วอาจจะรู้สึกสับสนกันอยู่บ้าง เพราะเห็นคนในโลกนี้ จะเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท จบด็อกเตอร์ทั้งจากในและต่างประเทศ เป็นปัญญาชน แต่ก็ยังผิดศีลกันอยู่ ซึ่งตรงนี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ความรู้ที่ร่ำเรียนมานั้น เป็นเพียงความรู้ที่ใช้ในการทำมาหากินเท่านั้น แต่ไม่ได้ช่วยให้พ้นจากภัยในอบาย เหมือนหลานชายของพราหมณ์ ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม สามารถท่องจำมนต์ได้หมด แต่ยังผิดศีล ทำบาปอกุศลอยู่ อย่างนี้ไม่เรียกว่าปัญญาชน ยังเป็นทุรชนอยู่นะจ๊ะ ปัญญาชนที่แท้จริงนั้น คือผู้มีปรีชา อย่างรู้ถึงเหตุและผล สามารถแยกแยะผิดถูก ดีชั่ว คุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ เป็นต้น ตลอดจนรู้แจ้งสภาวะ ของสิ่งทั้งหลาย ตามความเป็นจริง แล้วดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้อง คือเส้นทางที่นำไปสู่สวรรค์และนิพพานอย่างเดียว คนเหล่านี้ อาจเรียนไม่จบปริญญาทางโลก แต่สามารถรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ด่างไม่พร้อย สั่งสมบุญทุกชนิด จนปิดประตูอบาย เปิดหนทางสู่สวรรค์นิพพานให้กับตนเองได้ นี่แหละคือผู้มีปัญญาอย่างแท้จริงนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นผู้อุดมไปด้วยศีลสมาธิปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
<laughs> คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต